สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารและเรื่องราวดีๆ กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ความคืบหน้าหมอปลายพรายกระซิบทำนายไว้ว่า มีเรื่องอะไรที่วิกฤตบ้าง ภิกษุณีปายได้กล่าวว่าปีนี้ เรื่องหลักๆเลยคือเรื่องเสียชีวิต ทางบันเทิงทางการเมือง สิ่งที่ไม่ควรพูดและสิ่งที่ควรจะบอกให้ทุกคนระวังไว้ เรื่องของประชาชนปากท้อง จะต้องระวังการกู้หนี้ยืมสิน ใช้ไม่หมด เรื่องนี้น่ะจะทำให้คนฆ่าตัวตาย คิดสั้น เราจะเห็นข่าวเยอะมาก เรื่องคลั่ง ฆาตกรรมเยอะมาก น่าจะมากกว่า 3-5 เคสใหญ่ๆ เป็นหน้าที่หลักของนักข่าวและตำรวจ เรารู้กันอยู่แล้วว่า เกิดอะไร เกิดจากอะไร รู้สึกผิดหวังกับสิ่งที่เราหวังเอาไว้ ผู้ใหญ่ที่เราหวังว่าจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง แต่ด้วยผู้ใหญ่คนนั้นทำให้ทุกอย่างมันแย่ลง เศรษฐกิจมันเลยทำให้คนเสียชีวิตมากขึ้น ส่วนใหญ่เสียชีวิตจากการจบชีวิตเอง เรื่องของการโดนหลอก เรื่องของการลงทุน จะมาเป็นเรื่องใหญ่มากๆ เสียเงินเยอะ เสียหายหลายพันล้าน จากคนที่มีชื่อเสียง อยากให้ระวังเยอะ อยู่อย่างระมัดระวัง อย่าไว้ใจใคร การลงทุนไม่ง่ายเหมือนแต่ก่อน ไม่มีอะไรได้มาฟรี ต้องทำมาหากินด้วยตัวเอง ใครที่คิดจะขยายเต็มที่ เพราะคิดว่าท่องเที่ยวกลับมาแล้วให้ลดสเกลลง สมมติคิดว่าจะขยาย 100% ให้เหลือสัก 20-30 พอ และค่อยๆโตแล้วจะปลอดภัย คนไทยต้องดูแลตัวเองในปีนี้ หมอปลายได้กล่าวถึงเหตุการณ์ รุนแรงน่ากลัวในประเทศไทย เห็นว่ามีคนเสียชีวิตเยอะจากทั้งยิงทั้งมีดทั้งการลอบทำร้ายค่อนข้างเยอะ ยานพาหนะที่มีล้อหลายล้อ เหมือนรถทัวร์ รถบรรทุก เครื่องบินอะไรแบบนี้ เสียชีวิตค่อนข้างเยอะสว.วันชัยแนะจับตาการเมืองอ่อนไหวยกคำทำนายสึนามิทางการเมือง นายวันชัยสอนสิริหรือสว.วันชัยโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ทนายวันชัยสอนสิริเรื่อง เอาเรื่องเก่ามาเล่าใหม่ เป็นการพยากรณ์ดวงการเมือง เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาให้จับตาใน 4-5 เดือนนับจากนี้ การเมืองยังไม่นิ่งเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตามกฎอนิจจัง มีเนื้อหาดังนี้ เอาเรื่องเก่ามาเล่าใหม่ ผมเคยเขียนไว้ตั้งแต่เดือนเมษายน 66 ว่า ดาวพฤหัสย้าย ราหูจะเคลื่อนออกจากดวงเมือง ในวันที่ 17 ตุลาคม 66 ช่วงเปลี่ยนผ่านจะอีรุงตุงนังอย่างที่เห็น และจะโล่งโปร่งสดใสหลัง 17 ตุลาคม ที่ใช่อาจไม่ใช่ที่เห็นอาจไม่เป็น เป็นเรื่องของอนิจจังทางการเมืองตามกฎแห่งกรรม 17 ตุลาคม 66 เวลา 6:22 น.ดาวราหูจะเคลื่อนออกจากราศีเมษอันเป็นดวงเมืองมาอยู่ในราศีมีนซึ่งเป็นอริอยู่ในตำแหน่งที่เป็นลบ เมื่ออริมาเจอกับราหูเลยกลายเป็นเรื่องที่เป็นคุณเป็นบวกกับประเทศ สถิตอยู่2 ปีครึ่งเมื่อพิจารณากันลึกๆแบบสุดๆโหราท่านว่า 1. สึนามิทางการเมืองกำลังก่อตัวเป็นคลื่นแห่งการเปลี่ยนแปลงใหญ่ตั้งแต่ปลายเมษาขึ้นไปเป็นการเปลี่ยนแปลงแห่งอำนาจของประชาชนในครั้งนี้พลิกฟ้าพลิกดิน ชนิดคาดไม่ถึงจริงๆ 2 คนเก่าบุญเก่าที่จะเกื้อหนุนก็สูญสิ้นแตกทับกระเจิงไปคนละทิศคนละทางมิอาจต่อกรใดๆกับใครได้ 3. อำนาจใหม่คนใหม่ วิธีการใหม่ๆและการกระทำใหม่ๆจะเกิดขึ้น อันดลบันดาลประสานให้เกิด ความเรียบร้อยชื่นชมยินดีทุกหมู่เหล่า 4. นับแต่ราหูออก 17 ตุลาคมเป็นต้นไปความปรองดองสมานฉันท์จะเริ่มเห็นปรากฏเป็นที่ชัดเจน มีแสงสว่างแห่งความสงบร่มเย็น 5. ดาวพฤหัสเป็นเรื่องของรัฐธรรมนูญกฎกติกาของบ้านเมืองจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแก้ไขอย่างแน่นอนเมื่อราหูย้าย ความมืดดำทะมึนที่ถูกปลดปล่อยออกไป นำมาซึ่งความถูกต้องตามทำนองครองธรรม 6. วิกฤตต่างๆของประเทศทั้งโรคภัยไข้เจ็บก็จะมลายหายสิ้นไปชาวประชาก็จะกลับมาสดใสการค้าการขายทั้งในและต่างประเทศก็จะดีขึ้นโดยลำดับระวังเขื่อนแตกต่างดาวบุกหมอปลายผ่าดวงครึ่งปีหลัง 2566 ท่านยมเตือนภัยพิบัติหนักระวังเขื่อนแตก หมอปลายพรายกระซิบผ่าดวงครึ่งปีหลัง 2566 ผ่านทางรายการไทยรัฐทอล์กเผยว่า หลังจากนี้ท่านยมกระซิบให้ระวังเรื่องของสึนามิ มีคำนี้ขึ้นมาเยอะแต่ไม่เสียชีวิตเท่าปี 2554 ไม่ใช่สุมาตรามันเปลี่ยนที่เปลี่ยนลอยเลื่อน ไปเกิดที่อื่นที่คนน้อยอาจจะมีการเตือนภัย มันก็เลยมีคำนี้ปรากฏขึ้นมาบนหน้าผากเต็มไปหมดหลายครั้ง เพราะฉะนั้นน่ะต้องเตือนที่ไหนที่มีภูเขาไฟ ทั้งน่านน้ำที่มีปะการังสวยงามแถบอินโดบาหลี อาจจะเที่ยวได้ถึงแค่กลางปีหลังจากนั้นอาจจะเที่ยวไม่ได้และญี่ปุ่นไปเที่ยวบ่อยๆน่ะต้องระวัง ท่านยมพูดมาไม่ต่ำกว่า5ครั้งคำว่าแดนปลาดิบ และตรงที่มีเป็นทางเชื่อมระหว่างน้ำร้อนและน้ำเย็นตรงนั้นน่ะจะเป็นรอยเลื่อนใหญ่หรือรอยแตกใหญ่ รอยปะทุใหญ่ที่กระทบได้ไกล ส่วนที่ไทยนั้นอาจจะรู้สึกได้ถึงความสั่นแต่ไม่ตาย แต่เตือนเขื่อนจะแตกด้วยอายุและไม่ได้ซ่อมบำรุง ท่านยมบอกว่าจังหวัดที่มีสอเสือมีต้นไม้เยอะน้ำเยอะฝนตกหนักและเป็นจังหวัดที่คนชอบไปเที่ยว และอีกจังหวัดก็คือจังหวัดกอไก่ท่านยมให้คำใบ้มาเท่านี้ ดวงเมืองปี 2566 โหรวสุทำนายการเมืองอายุสั้น เศรษฐกิจต้นดีปลายดิ่งแรง การเมืองเคลื่อนไหวท่ามกลางการแข่งขันในช่วงเลือกตั้งครั้งนี้พาย้อนคำทำนายของโหรวสุ นักโหราศาสตร์ที่มีผู้ติดตามกว่าแสนคนในเพจวสุโหรวสุ ซึ่งพยากรณ์ดวงเมืองปี 2566 ไว้ตั้งแต่ต้นปี 12 มกราคม 2566 แม้คำทำนายจะผ่านไปไม่นานแต่มีหลายเหตุการณ์ที่น่าจับตามองโดยโหรวสุได้ทำนายทายทัก ดวงเมืองไว้อย่างละเอียดดังนี้ ดวงการเมืองปี 2566 เปลี่ยนขั้วแต่ไม่นาน การเมืองยุคไล่บี้ ช่วงครึ่งปีแรกจะเป็นช่วงเริ่มต้นของการเปลี่ยนขั้วอำนาจทางการเมืองเป็นช่วงที่มีการเลือกตั้งแย่งชิงคะแนนเสียงการหาเสียงที่ค่อนข้างจะมีความรุนแรง และมีคดีการโกงการเลือกตั้งรวมไปถึงการวางตัวไม่เป็นกลางของข้าราชการทหารตำรวจอัยการผู้พิพากษาซึ่งจะทำให้วงการราชการโดยเฉพาะในฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับการตรวจสอบนักการเมืองและวงการยุติธรรมที่ตัดสินคดีความของนักการเมืองจะมีความเสื่อมและประชาชนพากันหมดศรัทธาไม่เชื่อถือคนทำงานในวงการนี้มากกว่าหลังรัฐประหารปี 49 และ 57 ซึ่งเหตุผลมาจากเสถียรภาพของรัฐบาลชุดเก่า ยังไงก็อยู่ได้ไม่เกินเดือนพฤษภาคมนี้จะต้องมีการยุบสภาก่อนเดือนพฤษภาคมอย่างแน่นอนเพราะสภาจะไม่สามารถทำงานได้ โดยเฉพาะตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไป แทบจะไม่มีกฎหมายฉบับใดผ่านและมีแต่สสโดดประชุม และย้ายพรรคกันส่วนช่วงเลือกตั้งน่าจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนมีนาคมถึงมิถุนายนไม่เกินเดือนกรกฎาคมประเทศไทยจะได้รัฐบาลชุดใหม่ซึ่งจะตามดวงเมือง คงไม่ได้นายกคนเดิมที่อยู่มา8ปี จะไม่ได้กลับมารับตำแหน่งอีก แต่ช่วงครึ่งปีหลังรัฐบาลที่ได้รับการเลือกตั้งมาใหม่นี้ จะมีอายุการทำงานไม่เกิน2 ปีถ้าไม่มีการปฏิรูปนักการเมืองสภาและศาลรวมไปถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือร่างรัฐธรรมนูญใหม่ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือปฏิรูป วงการการเมืองก่อนสิ้นปี 2566 รัฐบาลชุดที่ได้รับการเลือกตั้งมาจะเริ่มมีปัญหาไม่สามารถทำงานได้